วันนี้นะครับผมจะมาแก้ไขปัญหาไฟหน้าไม่สว่างสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Vigo Champ นะครับจากหนองคายสายออฟโรดนะครับผมเข้ามาปรึกษาแก้ไขนะครับ และเลือกติดตั้งเป็นชุดระบบ Projector bi-xenon ของ Link ทู แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรีวิวความสว่างของชุด Projector Link ทู คันนี้กันครับ เรามาดูความเข้มแสงของแผ่นป้ายตั้งไฟนะครับผมตัวนี้สังเกตเห็นนะครับว่า cut off ของ Link ทู จะคมนะครับ ระดับตอนนี้คือปรับตั้งไฟอยู่ในมาตรฐานการใช้งานนะครับ ถึงต่อจะให้รถสูง ทางเราก็สามารถนะครับ ปรับให้ไฟสว่างพุ่งลงพื้นได้เต็มที่และไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับคำว่า bi-xenon คืออะไร bi-xenon คือมีไฟสูงนะครับ และไฟต่ำในตัวเดียวกันนะครับ สามารถทำให้ลูกค้ามองเห็นได้ทั้งระยะใกล้ และระยะไกลได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับผม จะพาไปมองผ่านฟิล์มในรถนะครับ มองผ่านฟิล์มในรถนะครับ ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ อย่างนี้ขับขี่ถนนตอนกลางคืนนะครับ หรือลุยป่าลุยฝนขึ้นเขาที่ไหนนะครับ หมดห่วงครับผมไฟหน้าสว่างมองเห็นชัดแน่นอน step ต่อมานะครับ จะมาวัดความเข้มแสงด้วยเครื่องวัดแสงตัวนี้กันครับผม ชุด Projector Link ทู ชุดเทพนะครับ ถือว่ามีความเข้มมากๆ สามารถวัดได้ถึง สามพัน กว่าลักเลยนะครับ step นี้ไม่ต้องห่วงครับ เข้มแสงแบบนี้ถนนดำขึ้นเขา เจอหมอกเจอฝน มองเห็นชัดแน่นอนครับ ข้อพิเศษที่เพิ่มเติมนะครับสำหรับ Vigo Champ ตัวนี้ทางเรามีกรอบหน้าเลนส์ใหม่พร้อมเปลี่ยนนะครับ สำหรับใครที่โคมเหลืองนะครับผมโคมเหลืองแบบนี้ ก็สามารถมาเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์กับเราได้นะครับ ทางเรามีหลายรุ่นให้บริการครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามปรึกษานะครับ กับผมที่ OhmXenonRA Garage ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการคำปรึกษาก่อนติดตั้งทุกคันนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ